เลือกมอยซ์เจอไรเซอร์ทีไรงงทุกที ไหนจะบำรุงไหนจะกันแดด ไหนจะผิวแห้ง ไหนจะเติมน้ำให้ผิวอีก คลิปนี้มีคำตอบ สำหรับคนที่มีผิวแห้งหรือผิวแพ้ง่าย แนะนำ Moisturizing Cream จากแบรนด์ของ Cerave สำหรับ Moisturizing Cream นะคะ ของเราจะมี 2 ขนาดและ 2 แบบ 1 เลยจะเป็นขนาดไซส์เล็ก 2 จะมีไซส์ใหญ่แบบขนาดกระปุก สามารถใช้ได้ยาวๆนานถึง 6 เดือนเลยทีเดียว ใช้ได้ตั้งแต่คุณแม่ตั้งครรภ์หรือว่า baby ตั้งแต่ 2 เดือนขึ้นไป ตัวนี้ texture จะมีความเข้มข้นผสานไปด้วยนวัตกรรมของ MVE สำหรับใครที่มีผิวแห้งหรือแห้งปานกลาง แนะนำเป็นโลชั่นสำหรับโลชั่นจะมีขนาด 2 ขนาดนะคะ 1 เลยก็จะเป็นขนาดไซส์ 88 ml สำหรับพกพาง่าย 2 เป็นขนาดไซส์ใหญ่นะคะสำหรับคนที่ใช้อย่างต่อเนื่อง ทั้ง 2 สูตรจะมีความเข้มข้นของ ceramide ทั้ง 3 ชนิด เป็นนวัตกรรม MVE พร้อมความชุ่มชื้นได้ยาวนาน และสำหรับใครที่ผิวแห้งขั้นสุดแห้งมาก ผิวแห้งแห้งแนะนำเป็น Intensive Moisturizing Lotion มีส่วนผสมของยูเรีย 5%พร้อมกับเก็บความชุ่มชื้นใต้ผิวไว้ เหมาะสำหรับผิวทุกเพศทุกวัย baby ก็ใช้ได้ คุณแม่ก็ใช้ได้ หรือว่าผู้สูงอายุก็สามารถใช้ได้เช่นกันค่ะ เลือก Moisturizer ดี ผิวสุขภาพดี สดใสไปด้วย Cerave กันนะคะ